ครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องอย่าไว้วางใจสมองนะครับวันนี้พี่มีอีกกรณีศึกษาหนึ่งเกี่ยวกับเครื่องบินตกครับมาเล่าสู่กันฟังแล้วสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากสมองล้วนๆเลยเผื่อเราจะได้เอะใจแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานให้ชีวิตการทำงานเราดีๆนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับสายการบินสเปนแอร์ซึ่งเป็นของประเทศสเปนนะครับเที่ยวบิน flight ที่ชื่อว่า 5022 นะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเครื่องบินก็บินกำลังจะ take off ปกติครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออยู่ดีๆเนี่ยพอบินไปสักนิดหนึ่งเนี่ยเครื่องบินมันไม่ take off มันไม่ยกตัว กว่าจะยกตัวนี่นะครับมันก็เกือบสุดรันเวย์แล้วพอเริ่มลอยตัวปุ๊บก็เกิดการเอียงวูบและเครื่องก็กระแทกนะครับจนหางเครื่องบินเนี่ยกระเด็นออกไปแล้วตัวเครื่องบินก็บินไปชนนะครับตรงปลายรันเวย์แล้วก็ไฟลุกท่วม คนเสียชีวิตเกือบทั้งลำครับมีรอดตายมาได้แค่ไม่กี่คน แล้วเชื่อไหมครับว่าจากการพิสูจน์กล่องดำเพื่อมองย้อนกลับไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับทางผู้เชี่ยวชาญด้านสมองก็ได้วิเคราะห์ว่าเกิดจากสมองล้วนๆเลยครับเดี๋ยวพี่จะเล่าบทวิเคราะห์ให้ฟังบทวิเคราะห์ที่1ครับก็คือว่าจังหวะนะครับที่ ตัวผู้ช่วยนักบินหรือเราเรียกว่าผู้ช่วยกัปตันนะครับกำลังทำ checklist นะครับก่อนที่เครื่องกำลังจะออกเนี่ยว่าโอเคระบบจุดระเบิดเปิดหรือยัง check in หรือยังนะครับระบบเกี่ยวกับไฟฟ้ากำลังพร้อมไหมระบบเกี่ยวกับปั๊มเกี่ยวกับวาล์วพร้อมไหมแล้วปรากฏงี้ครับสาเหตุที่มันเกิดขึ้นจริงก็คือว่าไอ้ตัวส่วนหนึ่งของปีกที่เขาเรียกว่า flap นะครับ flap เนี่ยมันจะเหมือนกับปีกเครื่องบินแล้ว flap มันอยู่ตรงนี้หน้าที่มันคือยื่นออกมาตอน take off เพื่อช่วยทำให้เครื่องมันยกตัวขึ้นได้ปรากฏว่า flap มันไม่ออกครับ ทั้งที่ตอนเช็คนี่นะครับเหตุการณ์เป็นแบบนี้ขณะที่ผู้ช่วยกัปตันอ่านคำว่า flap เพื่อจะเช็คปุ๊บปรากฏว่าคุณกัปตันสั่งการมาว่าให้ติดต่อหอบังคับการ ว่าเรากำลังจะแท็กซี่เพื่อไปขึ้นไปออกรันเวย์ดังนั้นในการโดน interrupt หรือโดนขัดจังหวะณตรงนั้นเนี่ยมันทำให้การเปิด flap หรือไอ้ปีกช่วยการพยุงเพื่อการยกตัวของเครื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำงานนะครับงั้นสังเกตประเด็นนี้นะครับว่าสมองของเราเวลาทำอะไรที่ฉุกเฉินสำคัญเนี่ยแล้วถ้าเราเป็นคนซึ่งโดน interrupt ง่ายโดนขัดจังหวะง่ายมันมีโอกาสสูงมากนะครับที่เราจะละเลยสิ่งสำคัญบางอย่างไปแล้วทำให้การตัดสินใจบางอย่างผิดพลาดนี่คือประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่2ครับก็คือว่าไม่น่าเชื่อนะครับระบบจริงๆแล้วเรื่อง safety เรื่องการ set flap หรือปีกตรงนี้จริงๆแล้วมันมีระบบ safety ที่ซ้อนกันหลายช่วงเพียงแต่ว่าบทวิเคราะห์ทางสมองก็คือว่าเนื่องจากกัปตันเองและผู้ช่วยกัปตันเนี่ยบินมาเป็นพันๆชั่วโมงดังนั้นสิ่งที่มันทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้คือคำว่าความเคยชินการที่เราเองเก่งขนาดไหนนะครับแต่เป็นคนซึ่งทำอะไรซ้ำๆมาตลอดแล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถและทักษะของเราเนี่ยบางครั้งเราก็จะละเลยตรงนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตอนเช็คก่อนที่เครื่องจะออกเนี่ย ตัวผู้ช่วยกัปตันก็อ่าน checklist ตรงนั้น อ่านคำว่า flap แต่ตาเขาไม่ได้มองว่าระบบ flap เปิดหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยเมื่อเครื่องบินบินปุ๊บมันก็เลยทำให้การยกตัวไม่เกิดขึ้น และสาเหตุสุดท้ายครับก็คือว่าเครื่องก่อนที่จะออกเนี่ยมันมีการ delay มาแล้วเนี่ย2 ชั่วโมงทำให้ความเครียดของสมองส่วนหน้าของทั้งกัปตันเองและผู้ช่วยกัปตันเนี่ยคือเครียด ดังนั้นสภาวะการทำงานเลยไม่ปกติ ก็ฝาก 3 สาเหตุนี้ไว้นะครับ ย้อนกลับมาสู่พวกเราว่าในการทำงานของพวกเรา เราเป็นพวก multitask หรือเปล่าทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันคุณอาจจะพลาดได้ 2ทำตามความคุ้นเคยมากเกินไปหรือเปล่านะครับคุณอาจจะพลาดได้ และ 3 คือสมองเราตอนนี้เครียดเกินไปหรือเปล่า และที่ยิ่งเป็นเรื่องงานสำคัญต้องตัดสินใจให้ระวัง 3 เรื่องนี้ครับ ฝากไว้ด้วยเราจะได้มีชีวิตการทำงานที่ดีๆครับ